สวัสดีครับโจ
ครับสวัสดีครับ
ฮักนะสารคาม
สวัสดีครับคนสัญจร Channel ครับผม
ครับ
อืม
ช่องรักสมุนไพรอาจารย์สุชาตินะท่านผู้ชม
ครับผม
วันนี้อาจารย์สุชาติมีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ
เป็นสมุนไพรที่สุภาพสตรีหรือผู้หญิงเนี่ยควรรู้มากๆและนำไปใช้เองได้แล้วก็ได้ผลเห็นผลจริงครับ
อ๋อ ครับ ต้อง
สูตรสูตร
สูตรอกฟู ฟูฟิต
อันนี้มีผัวหลายคนก็ยิ่งดีเลยทานได้ดีมาก
โอ้
มีผัวแปดผัวเก้าก็ทานได้มันเป็นสมุนไพร
บำรุงสตรีโดยเฉพาะนี่
ใช่ครับเกี่ยวกับระบบช่องคลอดภายในเลยครับ พวกที่ว่าพวกที่ว่าตกขาวฤดูไม้ปกติหรือว่า
โอ้เออเออ อืม
อ่าฮะ
มดลูกหน่วงยกของหนักพวกเนี้ย
อืม อืม
หรือว่ามีเพศสัมพันธ์เยอะอักเสบช่องคลอด
โอ้
อ๋อ
ใช้ได้หมดเลยครับ
โอ้อย่างเงี้ยอย่างนี้ผมสนใจมากเลย
อาจารย์
โอ้ดีจริงเพราะว่าเพราะว่าคนชาวบ้านเนี่ยมาเอาของอาจารย์นี่อาจารย์
อืม
ทำบุญ
อาจารย์ได้
รักษาฟรีหมดเลย
อาจารย์ได้มีตัวอย่างที่ที่จะมาคุยให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันไหมว่าตัวอย่างที่เขาหลังจากใช้สมุนไพรตัวนี้นะครับ
อืม
ครับ
แล้วผลตอบกลับ feedback มาอย่างไงบ้าง
ก็คือมีแต่คนโทรมาขอบคุณว่ากินแล้วหายจริงแล้วก็เห็นผลจริง
อืม
ก็คือมีอาการปวดตรงมดลูก
หน่วงเอวพวกนี้ครับ
อ
หน่วงเอืว
เนี่ยมองเนี่ย
ม
เออ
ตานกเอี้ยงพวกนี้ครับเพราะอาจจะเจ็บอาจจะปวดเวลายกของ
คืออาการแบบปวดมดลูกแต่ว่าก็ดึงมาถึงเอวด้านหลัง
บางบางคนใช่บางคนต้อง บางคนนี่ยกของหนักเหมือนมันจะหลุดออกมาเลย
เออ อ๋
แบบนี้กิน
เป็น
อ
นี่หายครับหายแน่นอนเลย
อย่างนั้นอืมกินแล้วหาย
อืม
ใช่
ครับ
เอาทีนี้เอาเอาทีละขั้นตอนแล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นเป็นสมุนไพรยาต้ม
ก็คือ
อ๋อเป็นแบบต้มเนาะ
แบบต้ม
เกี่ยวกับสตรีโดยเฉพาะสำหรับวันนี้นะค่รับก็คือไม่ว่าจะเป็นมดลูกไม่ว่าจะเป็นการที่ใช้งานมานาน
ใช อืม
ครับ
มีสามีมาแล้วหลายคน
ได้หมดเลย
อ่า
แล้วก็
ยกของ
โดน
ยกของหนัก
ยกของหนัก
ของหนัก มีเพศสัมพันธ์เยอะ
อะไรมากมาย
มีเพศสัมพันธ์ที่มากเกินไปท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ว
อ่าวัยและอายุขนาดไหนใช้ตัวนี้ได้
ก็คือผู้หญิงผู้หญิงวัยทองเนี่ยผมเป็นมากๆเลย
คือ
วัยทอง
กลางคนขึ้นมาสามสิบหรือสี่สิบขึ้นมาเนี่ยเนาะ
ใช่ ใช่ หรือคนหรือคนมีผัวแต่น้อย
โอ้ก็ได้หมดเหมือนกัน
ก็ได้หมดเลย ก็มีผัวแต่น้อยมดลูกหย่อนในเรื่องจริง
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่เรื่องจริงนะครับไม่ใช่
คน แล้วก็มีมีผัวแต่น้อยแล้วก็มีมีผัวมีเครือญาติพวกนี้ก็เหมือนกันทั้งลูกหย่อนพวกนี้นี่นี่เรื่องจริงเพราะว่า
อ๋อเป็นสายเลือดเดียวกันอะไรประเภทนี้
เพราะอาจารย์เคยรักษามาหมดทุกทุกประเภทนะครับรักษาหมดเลย
อ๋อโอ้
ได้หมดเลย
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
จริงๆครับจริงๆ
อือหือ
คือ
ถ้าคนที่ไปเป็นเป็นครอบครัวเป็นเครือญาติกันนะทำให้พวกนี้
คือไม่แข็งแรงอยู่แล้วเนาะ
สุขภาพ ภายในไม่แข็งแรงครับแล้วลูกออกมาลูกก็ไม่แข็งแรง
คือ ลูกออกมาก็จะเอ๋อ
เออเป็น
ใช่
นะครับ
เออเป็น
อันนี้เรื่องจริง
เป็นโรคเอ๋อ
โอ้โห
อันนี้เราพูดโดยรวมเราพูดโดย
ใช่
เอ่อพูดโดยรวมนะครับ
รวม ประสบการณ์ที่เรารักษามา
อืมนี่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างบางตอนบาง
ครับ
อืม
บางบางอย่างนะครับที่ที่อาจารย์สุชาติก็ได้ได้ได้รับข้อมูลมา
คือ
แต่
เนาะอาจารย์เนาะ
รักษามาจริงครับ
อืมเป็น
น่ารักษามาจริง
ที่เล่ามาเป็นประสบการณ์จริงเป็นสาเหตุจริงๆเนาะ
ครับ ใช่ฮะใช่
ที่คนไข้เป็นแล้วก็มาหาอาจารย์ เออ
เอาล่ะอาจารย์วันนี้อาจารย์สุชาตินะครับ
มีอะไรบ้างเลยแนะนำสิ
อาจารย์สุชาติเขามี
อืม
อะไรอ่ะนิดๆหน่อยๆนะครับมามาอธิบายคนสัญจรเอามาสักชิ้นหนึ่งก่อนเดี๋ยวผมก็จะพูดด้วยนะครับ
อืม ครับผม อ่าชิ้นแรกครับนี่คือ
อุ้มลูกดูหนัง
ฮะคืออะไรอุ้มลูกดูหนังอ่ะ
อุ้มลูกดูหนังก็คือยอป่านี่ท่านผู้ชม
อ่ายอป่า
นะเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับอ่าบำรุงเลือดของสตรี
ครับ
นะครับอาจารย์สุชาติเสริมนิดนึง
ครับผมบำรุงเลือดชื่อ
มันมีมันเป็นชื่อหนังกลางแปลงสมัยก่อนคนที่คลอดลูกปั๊บเนี่ยตอนเย็นอุ้มลูกไปดูหนังได้เลยก็เลยกลายเป็นเป็นคำคำ
เออ อืม
คือกินแล้วมดลูกดี
พังเพยมา ใช่ครับ
อ่าก็คือกระฉับกระเฉงนะครับแล้วก็แผลหายเร็ว
อืม
เลือดเลือดฝาดมาเร็ว
เอ่อเลือดฝาดมาโอเค
อืมเป็นเป็นเป็นคำที่หมอยาพื้นบ้าน
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เล่าขานกันเนาะ
ส่วนที่เราจะใช้นี่ขนาดประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ก็ประมาณห้ากรัมเหมือนกัน
ห้ากรัมนะท่านผู้ชม
หรือแว่นประมาณประมาณสามแว่นแบบนี้ครับ
ประมาณสามแว่นเอาคนสัญจรลองโชว์กล้องนั้นด้วยนะครับเออโอเค
อืมนี่ครับ นี่ครับผม
เพราะว่าอย่าเยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปเนี่ยเด็กที่ดูดนมเรามันทำให้ท้องเสียได้
นะครับ
อ๋อ
อ๋อก็คือจะส่งผลให้เด็กเวลาเด็กเขาดูดนม
ถูกต้องครับใช่ เพราะว่าถ้าเยอะเกินจะมีรสเปรี้ยว
อ
อื
มเพืราะฉะนั้นก็คือเอาน้อยพอประมาณ
ม พอ
ใช่ครับ
ก็คือห้ากรัมเอาสมุนไพรชนิดต่อไปก็คือเป็นสมุนไพรนี้ก็คือข่าหดท่านผู้ชม
ประมาณ ที่สองนี่ คาหด
ใช่
เอาอาจารย์ทางด้านสรรพคุณ
ก็ช่วย
อืม
ได้หลายอย่างช่วยกระชับมดลูกช่วยให้ มดลูกเขาอู่ไวแล้วก็ช่วยรักษาฤทธิ์ทวารแล้วรักษามะเร็งลำไส้ได้หมดเลย
อ๋อ อืม
คนสัญจรดมดูซิมีกลิ่นยังไงเอาบอกท่านผู้ชมดูซิ
อืมหอมหอมหอม
ครับ
อืมหอมมันข่าแห้งอ่ะ
ครับ
นะฮะ
ลองดมดูดิ
เหมือนเขาเลยเรียกว่าข่าหดไงเพื่อน หอมจริงๆนะ
อืมหอม
นี่นี่ถ้าบดเป็นผงนี่เคยมีไหมอาจารย์ขายเนี่ย
อาจารย์ไม่ไม่ได้ทำครับ
ไม่หมายถึงว่าที่อื่น
อ๋อมีมีครับมีมีครับ
อ๋อเขาบดเป็นผงขายก็มีนะ
ครับ
เราใช้ส่วนไหนครับเนี่ย
เอา
ก็ใช้เปลือกครับ
ใช้เปลือกหอมจริง
เปลือก อืม
ใช้เปลือกครับ
ใช้เปลือก
ๆอาจารย์สมุนไพรชนิดต่อไปเอาคนสัญจรยกเลยเอาอันนี้ก่อนอันนี้นี่นี่ก่อน
อืม
อันนี้ก็คือสมุนไพร
นี่ครับ
จันแดงครับ
จันแดงนะท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับในการบำรุงเลือด
จันแดง
ใช่
บำรุงเลือดลมของ
เอ่
แก้
สตรีนะครับให้
อ
แก้ใช่แล้วส่วนส่วนใหญ่คนผู้เฒ่าสมัยโบราณชอบนำเป็นยาฝน
ไหลเวียน
อ๋อฝน
อ๋อ
ช่วยช่วยขับลมช่วยแก้แก้กินผิดพวกนี้
ใส่หินนะเนาะ
อันนี้เวลา
ครับ
อืม
ฝนแล้วมันจะสีแดงไหมอาจารย์
น้ำสีแดงหอมครับ
ไหนดูดิ
หอมเลยครับ
คนสัญจร
หอม
แต่เวลาเวลาเวลาฝนนี่ยาไปฝนกับน้ำต้องเอาน้ำหยอดแล้วก็ฝน
เฮ้ยหอมจริงๆแต่ฝน
อืม
อืม
คือ
ห้ามจุ่มน้ำ
ห้ามจุ่มน้ำ
ถ้าสีแดงเนี่ยไปเกี่ยวบำรุงเลือดนะเนาะ
บำรุงเลือด
ใช่
เอาสมุนไพรชนิดต่อไปก็คือเป็นสมุนไพรที่ชื่อว่า
นี่ครับ ชื่อเพราะมาก
ว่าน
ว่าน
ชักมดลูก
ชักมดลูกท่านผู้ชม
อืมครับผมนี่ครับ
อาจารย์ อธิบายสักนิดหนึ่งว่าว่านชักมดลูกเนี่ยทำไมมันมีความสำคัญเกี่ยวกับสตรี
เออ
เพราะว่ามันทำช่วยให้มดลูกเข้าอู่ไวพวกนี้ครับ
อ๋อ
ช่วยกระชับมดลูกกระชับช่องคลอดพวกนี้ครับ
ตรงนั้นโดยเฉพาะ
แล้วก็บำรุงบำรุงเลือดด้วยครับ
แล้วสาวๆที่เขามีเพศสัมพันธ์ใหม่ๆที่แบบอายุยังน้อยเนี่ย
อืม อืมอืมอืมสาวรุ่นรุ่นเนี่ย
แล้วใช้งานมันมากมายเนี่ยอาจารย์หรือมีหลายผัวหลายอะไรก็แล้วแต่
ใช้ได้ไหม
ได้เหมือนกันครับ
ใช้ตัวนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ได้เหมือนกันเนาะ
ว่านชักมดลูก
สุดยอดครับ
กระชับมดลูก
ขนาดละครับ
ก็ขนาดก็ประมาณสามกรัมถึงห้ากรัม
สามถึงห้ากรัม
อืมสามถึงห้า
พวกนี้จะมี ว่านชักมดลูกนี้จะมีกรดมากกว่าตัวอื่นเพราะฉะนั้นเราลดปริมาณลงมา
อาจจะใช้แค่สาม
อืม
สามกรัมถึงห้ากรัมแค่นั้นเอง
กรัม โอเค
ครับผม
ลดปริมาณลงมา
นะครับ
สุดยอดครับ
อาคนสัญจรชนิดต่อไปก็คือหิน
ไอ้นี่
ระเบิด
ระเบิด
ครับ
หินระเบิดเหรอ
ใช่หินระเบิด
ใช่ เป็นสมุนไพรที่ที่ที่อยู่อ่าส่วนมากเขาเขาอยู่กับพื้นเพแบบไหนอาจารย์
อันนี้ อันนี้จะอยู่บนหน้าผาหรือบนบนเขาครับ
เอาบนเขาเหรอ
ปลูกยากปลูกยากมาก
อันนี้ได้มาได้มายากนะปลูกเราจะมาปลูกนี่คงยากนะ
ใช่ ปลูกก็ได้ครับแต่ต้องเป็นดินเหนียวครับ
นี่ได้มาจากชายแดนฝั่งไหนครับเนี่ย
ครับอันนี้ฝั่งไอ้จังหวัดกาญจนบุรีครับ
การจ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีกับพม่า
ใช่ครับ
อ๋อ
เนาะ
ใช่ครับ
มันเอาคนสัญจรลองมาดมด้วยกันซิว่ากลิ่นเป็นยังไง
โอ้ กินก็
พวกนี้จะพวกนี้จะไม่มีกลิ่น
มันไม่ค่อยมีกลิ่นนะมัน
อืม
พวกนี้
มันไม่มีกลิ่นนะนะ
พวกนี้ถ้าใครเป็นไขมันหรือเป็นความดันเนี่ยสามารถกินแล้วจะสามารถตรวจได้ภายในสามวันเลย
เหรอ
ผู้มีความดันและมีไขมันในเลือดเนี่ยสามารถตรวจได้เลย
อ๋อ
อืมสามารถตรวจได้เลยเนาะ
หินระเบิดนะครับแน่นอนครับเพราะเป็นสมุนไพรที่ดีมากแล้วหายาก
อือฮึ
อืม
มีเฉพาะมีเฉพาะที่เฉพาะทางด้วย
ใช่ใช่
มีเฉพาะเป็นบางจังหวัดเท่านั้น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นทางภาคเหนือก็มีครับภาคเหนือก็เยอะ
นะครับอ๋อ หินระเบิดนะท่านผู้ชมถ้าใครเป็นความดันไข
อืม
ครับ
มันดีมาก
ภาคเหนือเยอะ
อาจารย์ท่านี้อาจารย์เคยใส่กับอ่าอ่าหินฟ้าแลบใช่ไหม
ครับแต่ว่า ใช้ลำต้นอย่าใช้หัวเง่าครับเพราะหัวเง่าแล้วต้ม
อืม
ใช้ลำต้น
มันสมุนไพรไม่ออกมาเพราะหัวหัวเขาจะแดงกว่านี้ครับต้นอ่ะคือด้านด้านเง่าน่ะมันจะแดงที่เป็นรากอ่ะ
อืม อืม อ๋อครับ
แต่นี้เราใช้แค่ลำต้น
ใช้ลำต้นดีกว่าครับ
อืม
โอเค เพราะเพราะบางชนิดเขาจะใช้หัวเนอะ
อ่า
ใช่ครับใช่
อาจารย์เนาะแต่บางชนิดเขาจะใช้ลำต้นอ่ะสมุนไพรคนสัญจรต่อไปเลย นะครับ
อันนี้หัวหัวข้าวเย็นใต้
อ่ะ อันนี้หัวข้าวเย็นใต้
นี่ครับผม
หัวข้าวเย็นใต้มีอยู่สามประเภท มีประเภทหัวเล็กหัวใหญ่แล้วก็ประเภทหัวนิ่ม
อืม
มันมีหัวเย็นโบราณหัวหัวจะเป็นหัวนิ่มจะเป็นกระเถาแต่นี้จะเป็นต้นต้นน้อย
ครับ สรรพคุณของเขาเนี่ย
ก็จะช่วยแก้มะเร็งบำรุงเลือดพวกนี้ครับแล้วก็ช่วย
บำรุงเลือด
อ๋อ
ลดด่างพวกนี้ดีมาก
คือคือทุกสิ่งทุกอย่างที่นำเสนอนี่จะมีส่วนที่หักล้างกันนะครับ
ใช่ครับเพราะว่านี่จะเป็นฤทธิ์เย็
ครับ
<laughs>
น
อ่าสมุนไพรชนิดต่อไปก็คือกาว
ครับผม
อันนี้
เครือ
กาวเครือขาวครับ
นี่ครับ
ขาวนะท่านผู้ชม
แต่แดนกาวเครือขาว
อันนี้ก็ช่วยบำรุงเลือด
สำหรับสตรีโดยเฉพาะแหละครับ
แก้ตกขาวพวกนี้ดีมากเลย
แก้ตกขาว
ใช่ผู้หญิงที่ว่าเวลาบางคนนี่นั่งแล้วมันไอ้น้ำเมือกขาวออกมาเลยใส่กางเกงในเปียกเลยก็มีบางคน
เออ อืม
ได้กินตัวนี้ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับ
อาจารย์ผมถามสักนิดหนึ่งภาษานะมันมีหลายคนนะที่เป็นแฟนคลับ ตกขาวกับฤดูขาวนี่เหมือนกันไหม
ก็น่าตัวเดียวกันนะครับ
มันตัวเดียวกัน
แต่ฤดูขาว
เออบางบางคนเขาไม่เข้าใจภาษาเหมือนกันนะ
เขาเขาพูดให้พูดให้ฟังเพราะคือฤดูขาว
อ่า
เออ
แต่แต่ว่าภาษาบ้านเราบ้านๆนะเราว่าตกขาว
ภาษาบ้านๆตกขาวประมาณนั้นนะ
อ่า ใช่
อันนี้ก็คือในการบำบัดเกี่ยวกับผู้ที่มีฤดูขาวนะครับ
เป็น คือชื่อทางราชการหรือกับประชาชน
ใช่ ที่เป็นฤดูขาวก็ระบบฮอร์โมนไม่ดีพวกนี้ครับ
อ่าฮะ
อืม
ร่างกายไม่ดีเพราะเลือดไม่ดีน้ำเหลืองไม่ดีครับ
ครับ อันนี้อันนี้ก็เกี่ยวกับหน้าอก
อ่ะ
ใช่ครับ
ก็ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่กินแล้วอกตึง
อกฟู
อกตึง
ฟู
อกฟู
อกตึง
ก็
อ่า
นี่ครับกาวเครือขาวครับ
ผู้ชายกินเป็นยังไงมั่งอาจารย์
ผู้ชายกินก็ช่วยบำรุงเลือดนะครับ
อ่
อ๋อ
ใช่ดีครับ
าบำรุงเลือด
แต่อกไม่ฟูด้วยนะ
ไม่ฟูครับแต่แต่อย่างอื่นอาจจะ
มาโอเค
โอ้
ฟู
<laughs> ครับผม
<laughs> แต่เราแต่เราได้ไม่ได้ไปผสมเอา
เอาตัวสุดท้ายนี่
สาวน้อยร้อยผัวท่านผู้ชมเอาทำไมอาจารย์ชาติทำไมถึงถึงถึงมีชื่อนี้
ฮะ ทำไมมีชื่อนี้ครับ
ก็มันเป็นชื่อโบราณครับเพราะว่ามันช่วยมดลูกไงครับคือมีผัวเป็นร้อยก็กินได้
อ๋อ
มีผัวเป็นร้อยก็กินได้คนสัญจร เอามีคุณมีเมียเป็นร้อยได้กินได้ไหมเนี่ยกินได้ไหมอาจารย์
โอ้ ได้สิต้องได้สิ
ยิ่งผู้ ได้ครับ
<laughs>
<laughs>
ยิ่งที่มีผัวฝรั่งยิ่งกินดีเลย
อื
เพราะมันจะ
อ๋อ
มนี่ครับ
ช่วยช่วยช่วยกระชับช่องคลอดกระชับมดลูกใช่
ช่วยกระชับช่องคลอดอ๋อมดลูก
แล้วช่วยรักษาท่อทางเดินปัสสาวะด้วย
อ่าฮะ
ใช่
อืม
แล้วป้องกันมะเร็งด้วย
โอ้
อือฮึ
แต่ละชุดเลย
เอาละอันนี้ก็คือถ้าพูดโดยรวมก็คือว่าอ่ากระชับช่องคลอดของสตรีไม่ว่าจะเป็นหลังคลอด
ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้รวมด้วยป่ะ
ครับก็ว่าชับมดลูกนี่ก็จะไล่ให้ง่ายเดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจก็คือหนึ่ง
อ่า
ครับ
จันแดง
ครับผม
สอง
ขาหด
อ่า
ครับ
ตา
สามก็คือว่านชักมดลูกนะ
ว่านชักมด
อ่า
ครับสี่ก็คือ
โอ้เขา
ค้อนกระแตหรือหัวข้าวเย็นใต้นะครับ
ครับผม
หินระเบิดนะครับแล้วก็สาวน้อยร้อยผัวหรือ
อืม
รากสามสิบ
รากสามสิบ
ลากสามสิบ
แล้วก็
เอาอุ้มลูกดูหนังหรือยอป่าท่านผู้ชม
แก่นยอปลา
แก่นยอป่าเรา
อืม
ใช้
ใช้แก่น
ใช้ปริมาณให้ให้กล้องดูใช้ปริมาณเท่านี้
ครับ
ครับผม
พี่พี่คนสัญจรให้เขาดูนี่ใช้ปริมาณเท่านี้นะครับ
ปริมาณก็
เราก็ใช้อาจารย์นั่นนี่คือ
ปริมาณเท่านี้น้ำลิตรครึ่ง
น้ำลิตรครึ่ง
อืม
ใบเตยสามใบ
อืมอ๋อมีใบ
ใบเตยอีก
แล้วก็เติมน้ำทุกเช้าเราดื่มสามแก้วเราก็เติมสามแก้วทุกเช้าจนกว่ายาจะจืด
อืม
แล้วก็หยุดเติมแล้วทานจนหมดสมุนไพรแต่ว่าจริงๆแล้วแค่สี่ห้าวันก็หายแล้วครับผู้ที่เป็น
อ๋อ อืม
สี่ถึงห้าวันหาย
แต่
อาจารย์กินเฉพาะตอนเช้าใช่ไหม
เช้าเย็นครับเช้าเย็น
เช้าเย็น
เช้าเย็น
ครับ
ครั้งละประมาณหนึ่งแก้ว
หนึ่งแก้วก็หนึ่งแก้วใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
เอ่อแต่อุ่นเช้าอุ่นเย็นไว้เลย
อืม
กินตอนอุ่นๆนะครับอย่ากินตอน
อ
กินตอืนอุ่นๆนะท่านผู้ชม
ม นี่ครับ
แล้วอาจารย์เคยเคยเคยชิมดูไหมว่าเขามีรสชาติเป็นยังไง
ก็มันก็ไม่ขมนะครับก็พอพอก็เหมือนสมุนไพรทั่วไปนี่แหละครับ
เป็น กินได้
อืม
กินได้ไม่ขมมากเพราะว่ามัน
กินได้เพราะว่าเพราะว่า
มันไม่มีตัวขมมีตัวขมก็ของกระแตนิดเดียวเท่านั้นเอง
เพราะว่าคนสัญจรอย่า
อืม
แต่ว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาแต่ละขมพอประมาณนะดีมาก
ลืม ขมพอประมาณ
ขมเยอะไม่ดีอันตรายต่อตับ
อาจารย์ครับอย่าลืมนะว่าขาหดเป็นยังไง
หอม
หอมไหม
ครับ
อ่าแล้วก็อันนี้ก็อันนี้ก็จะออกน้ำสีแดงใช่ไหม
อันนี้ก็หอมครับ
ใช่
อ่าจานแดงได้หอมมากนะครับ
จันแดงก็หอมมากเหมือนกัน
แล้วก็นอกนั้นก็มีหินระเบิดแล้วก็ที่มีที่มีขมอย่างเดียวคือไอ้นี่เนาะอาจารย์เนาะ
นิดเล็กน้อยครับเล็กน้อย
อ่านิดเล็กน้อยก็คือหัวข้าวเย็นใต้หรือค้อนกระแต
วันนี้ช่วยช่วยบำรุงกระดูกด้วยครับนะครับ
อ๋
อ๋อบำรุงกระดูก
แล้วแก้แก้
อสุดยอดเลย
บำรุงเลือด
เส้นเอ็นเส้นเอ็นอักเสบด้วย
คือทุกตัวเนี่ยก็หักล้างกันในตัวนะ
ครับมีฤทธิ์ร้อนเย็นช่ว
ครับผม
<laughs> มีตัวหนึ่งมากตัวหนึ่ง
ยกัน
อืม
ก็ต้องมาลบลงออกอืม
อ้าวคนสัญจรวันนี้สรุปให้ท่านผู้ชมดูซิว่าตำรับนี้ก็คือกระชับมดลูก
ครับ
อกตึง
อกฟู
อกฟู
รูฟิต
ลูฟิต
แล้วก็คืนความสาว
ใช่ครับ
ให้กับสตรีหลังคลอดแล้วก็คนที่
ใช่
อะไรนะอาจารย์มีทางเพศที่บ่อยเกินไปแล้วก็
บ่อย
คือ
มากเกินไปก็คือพูดง่ายเครื่องชำรุดนั่นแหละเครื่อง
ครับ
สำหรับหญิงที่สู้งาน
พัง นะครับ
คือก็
<laughs> คนสัญจร
คลิปนี้อยากให้
อืม
คนที่สนใจคลิปนี้อยากให้จดไว้เพราะเราไปใช้งานได้โดยไม่ต้องไปพึ่งยาเคมีใช้ตัวนี้ใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ
คือ
สมุนไพรไทย
คือมะ
อะ
คือสูตรนี้ไม่เจาะจงเฉพาะว่าหญิงที่
ใช่เรา
มีอย่างนั้นบ่อยแต่ว่าคนทั่วไปก็สามารถที่เป็นได้
ครับ ผู้ที่ยกของหนักมีอายุหรือ
ใช่อืม
หรือว่าคนที่เป็นวัยทองนี่จะเป็นเลย
โดยเฉพาะ
อืม
ชาวไร่ชาวนาเนาะ
ผู้ที่ระหว่างเปลี่ยนฮอร์โมนวัยทองนั้นจะมีอาการแบบนั้นเลยครับ
อืม
ทุกคนกินได้เลย
นี่ครับ โอ้ สุดยอดสูตรนี้นะสำหรับสตรีเลย
คืออันนี้เรื่องของสตรีทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับใช่ใช่ใช่
เรื่องของสตรีทั้งนั้นเลยว่า มีความสำคัญมาก แต่ถ้าหากคนใดนะครับก็คืออาจดไม่ทันหรือก็ฟังเราใหม่ได้นะครับ
อืม
ฟังใหม่ว่ามันมีสมุนไพรอะไรบ้างเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
ครับได้ครับ
แต่ละตัวละตัวเราก็พูดว่าสรรพคุณเป็นอย่างไรนะครับ เราสามคนนะครับสามช่อง
หรือ
ช่องรักสมุนไพรอาจารย์สุชาติ และก็โจฮักนะสารคาม
แล้วก็
คนสัญจร
อ่า ครับผม
ชาแนลคนสัญจรมีอะไรเสริมไหมอาจารย์สุชาติเสริมไหม
ครับผม ก็ ถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับว่า
มาถามสูตรได้
ใช่ใช่
ถามสูตรได้ก็คือไม่ได้ห่วงเลย
เราจะมีช่องทางบอกให้นะครับว่า
เออ
คุยกับใครติดต่อยังไงนะครับ
ครับ
มาแนะนำของดีๆ
หรือไม่งั้นโทรกิ้งก้างมาหาอาจารย์สุชาติได้เลยนะครับ
อืม ครับผม
เราก็จะให้เบอร์โทรไว้เนาะ
โดย โดยเฉพาะ
ดีกว่า
ผู้หญิงตามบ้านนอกเนาะส่วนมากจะทำงานหนัก
ใช่ ทำงานหนักครับ
ทำไร่ทำนาทำสวนอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้
ครับ
ใช่ยิ่งหน้าดำนาหน้านี้หน้าเสียบมันปลูกมันปลูกอ้อยเนี่ยขุดขุดจอบดึงจอบพวกนี้เป็นหมดเลยนะครับ
ใช่ คือ ทำงานต่อเนื่องอ่ะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ ก็คือ
ชาวบ้านนอกเรา
เกี่ยวข้าวเสร็จ
มันก็ส่งผลไปถึง
ทั้งหมดเลยอ่ะ
มดลูกแล้วก็อวัยวะทุกอย่าง
กลางคืนก็มากลางคืนก็มานอนกับสามีอีก
เออตอนกลางคืนทำงานหนักอีกโอ้โห
ทำงานอีก เขาช่วยได้จริง
ทุกส่วนด้วยนะตอนคืนอ่ะ
ไม่ว่างเว้นเลยเนาะ
อืม <laughs> อ่าแนะนำกันครับผม
<laughs> โอเคนะครับเราก็
อืม
สามช่องนะครับ ช่องรักสมุนไพรโจฮังนาสารคาม
ครับผม
คนสัญจรชาแนล
ไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้หม้อดินหม้ออะไรก็ต้มได้
อ่าครับผม
หม้ออะไรก็ต้มได้ท่านผู้ชม
เราเราอย่าไปเชื่อโบราณว่าใช้หม้อดินต้มความร้อนอยู่ได้นานจริงๆแล้วผิด
อืม แล้วมีสารนู่นสารนี่เนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ใช่ใช่การการต้มเนี่ยความร้อนอยู่ได้นานจริงมันทำให้เคี่ยวยาสมุนไพรออกมามากเกินไปเพราะฉะนั้นเรากินมากกินเข้มเกินไปมันก็มีผลกระทบต่อไตเพราะฉะนั้นเรากินแค่พอดีต้มพอเดือดแล้วก็กินอุ่นทุกเช้าอุ่นพอเดือดแค่นั้นเองอย่าเคี่ยวจนน้ำเหลือหนึ่งเหลือสองเหลือสามไม่ได้เกี่ยวเลย
อืม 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 อืมอืม เพราะว่าไม่ต้อง
ยิ่งเคี่ยว
อืม
เคี่ยว
มากมันยิ่งทำอะไรต่อไตเรามากเพราะฉะนั้นการกินสมุนไพรกินแบบถูกวิธีแบบถูกต้องเราก็จะไม่มีมีโทษกับตัวตัวเราด้วยมีโทษ
ครับ
อืม
ต่อไตเราด้วยเพราะ
อา
ครับผม
ฉะนั้นกินแค่พอดีเหมือนที่เราแนะนำไป
อาจารย์มันมีอย่างนี้นะ ตัวอย่างนะ คือตอนเช้าเนี่ยก็น้ำเดือดก็เอาลงใช่ไหม
ถูกครับ
แต่พอตอนเย็นเขาจะมาอุ่นอ่ะบางคนลืม ลืมแล้วจนเดือดอ่ะคนสัญจร
ใช่ถ้าอย่างนั้นมีวิธีแก้ก็คือเราก็ตักน้ำมาเพิ่มให้มันสีให้มันกลับมาเหมือนเดิม
อืม
คือให้กลับมาเหมือนเดิม
อืม
ใช่เพิ่มน้ำได้เขาเรียกเขาเรียกเจือจางน้ำได้
อ๋อไอ้นั่นก็คือ เจือจางน้ำ
ครับผมนี่แหละครับ
ครับ
บางคนเขาก็ลืมเนาะ
อ่าฮะใช่ใช่
แต่ที่จริงอ่าครั้งที่สองเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเอาเฉพาะอุ่นก็พอท่านผู้ชม เราก็นะครับ
อืม
มีอะไรที่มีประโยชน์เกี่ยวกับสตรีสตรีนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ
เรื่องสุขภาพ
เนาะ อ่าสำหรับวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ของสตรีนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเพศแม่นะครับ
สุข สุขภาพของสตรีและก็สุขภาพของครอบครัวคนในบ้านด้วย
อ่า
ครับผม
โอเคนะครับผมสวัสดีครับ
<laughs> นะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ชะงัดนักแลครับ
แจมแจมเลยครับในสูตรนี้
สตรีต้องฟัง